สวัสดีวันที่ 12 ตุลาคม 2564 นะครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน ช่วงนี้ราคาทองคำต้องรอดูดีๆนะครับ หากใครที่เทรดทองแท่งอยู่ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากค่าเงินผันผวนมากนะครับ มันมาจากสาเหตุของแนวโน้มของเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ค่าเงินต่างๆสวิงมากมายนะครับ เราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับค่าเงินบาทเอาไว้ด้วย ตรงนี้อยากให้ใครที่เทรดทองแท่ง wait and see ก่อนนะครับ อย่าไปรีบร้อนกับการทำกำไรหรือการเทรดในช่วงนี้ครับ แต่สำหรับทองคำที่เป็น Gold Spot สมาชิกทุกท่านเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ หลังจากที่ราคาทองคำลงมาทำโลไว้ที่ 1,750 เหรียญเมื่อวานนี้ ราคาก็ไม่สามารถหลุดทะลุแนวรับตรงนี้ลงไปนะครับ เกิดการ rebound ขึ้น ในวันนี้จะมีการ rebound ของราคาขึ้น ซึ่งแนวต้านก็อยู่ที่ high ครับ 1,781 เหรียญ และแนวต้านที่ลดระดับลงมาก็จะมาอยู่ที่ 1,770 เหรียญครับ 2 แนวต้านนี้สำคัญมากสำหรับการ rebound ครั้งนี้ของทองคำ เพราะถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้ ทะลุ 1,770 เหรียญได้ก็จะไปเจอ 1,781 เหรียญ ซึ่งถ้าทะลุไปได้หมายถึงทองคำจะจบการพักตัวแต่เพียงเท่านี้ แต่ถ้าทำไม่ได้ ถ้าไม่สามารถที่จะทะลุ 1,770 เหรียญขึ้นไปได้ นั่นหมายถึงแนวรับ 1,750 เหรียญตัวนี้ เราต้อง wait and see และระวังดีๆนะครับ เพราะว่าราคาก็ยังสามารถที่จะลงต่อได้อีก จากแนวโน้มของแท่งเทียนราย day ซึ่งเป็น pin bar doji หางยาวด้านบน มันเป็นอิทธิพลของการกดราคาลงของทองคำนะครับ ถ้ายังไม่สามารถล้างอิทธิพลของแท่งเทียนรายวันราย day ตัวนี้ได้ แนวโน้มทองคำก็จะย่อตัวลงต่อ เราจึงต้องมารอดูครับ รอดูอะไรครับ เราดูแนวรับที่ 1,750 เหรียญ ถ้าหลุดลงไปได้แนวรับต่อไปจะอยู่ที่โลเดิมครับ 1,745 เหรียญ สองแนวรับนี้สำคัญมากนะครับ ห้ามหลุดลงไป ถ้าหลุดลงไปมันจะลงต่อ แนวต้านแล้วครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 2 จุดครับ นั่นก็คือ 1,770 เหรียญเป็นแนวต้านแรก และแนวต้านที่ 2 1,781 เหรียญ ซึ่ง 2 แนวต้านนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่สำคัญ ทะลุขึ้นต่อ เราจะเห็นภาพว่าราคาทองคำมีกรอบด้านบนและกรอบด้านล่าง ประคับประคองราคาเอาไว้ครับ ดังนั้นราคาก็น่าจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อให้ค่าเงินต่างๆ เกิดการปรับตัวก่อน ดังนั้นทองคำจึงโดนบังคับให้อยู่ในกรอบนี้ในช่วงเวลานี้ เราต้อง wait and see กรอบราคาทองคำบนและล่างนี้ดีๆนะครับ และค่าเงินต่างๆช่วงนี้ผันผวนรุนแรงระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจรับชมรับฟังและลงทุนด้วยตัวเองนะครับใครที่ day trade สามารถเล่นรอบสั้นๆนะครับเน้นว่าต้องทำกำไรในรอบสั้นๆเล็กๆนะครับอย่าไปหวังไกลนะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับเนื่องจากราคาจะผันผวนรุนแรงพอสมควรในสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเทรดครับ สวัสดีครับ